แรงพิศวาสตอนที่สิบ ตั้งแต่วันนั้นมาธีรวัฒน์ก็มาหาพิมพ์ชนกที่อพาร์ตเมนต์ของเธอตลอด หรือไม่ก็พาเธอไปค้างที่คอนโดของเขา ทั้งสองใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันราวกับเป็นสามีภรรยากันแล้ว ถึงขั้นที่พิมพ์ชนกยังแอบกลัวเลยว่าเธอจะท้องหรือเปล่า แต่ความคิดนั้นก็อยู่ในหัวของเธอได้ไม่นาน เพราะช่วงนี้มีการถ่ายทำโฆษณาโปรโมทโรงแรม ทุกฝ่ายจึงต้องช่วยกันทำความสะอาดและจัดแต่งสถานที่ให้ดูสวยงามและน่าอยู่ขึ้นอีกมาก วันนี้เป็นวันที่กองถ่ายจะเดินทางมาถ่ายทำโฆษณาที่นี่ ทุกคนดูกระตือรือร้นยิ่งขึ้นไปอีก พิมพ์ชนกและอาริสาเดินลงบันไดมาเมื่อพวกเธอเพิ่งจะเอาของขึ้นไปให้แขกเสร็จกำลังคุยกันเพลินๆแต่ก็ต้องหยุดชะงักบทสนทนากันทันทีเมื่อเห็นภาพบางอย่างตรงล็อบบี้ ผู้หญิงหน้าตาดี ตัวสูง สวยสง่ากำลังยืนกอดกับธีรวัฒน์ต่อหน้าต่อตาแขกและพนักงานทุกคนตรงนั้น ซึ่งธีรวัฒน์ก็ไม่ได้ขัดขืนอะไร เพียงแต่ยืนนิ่งๆและทำหน้าเฉยๆเท่านั้น นี่พี่ตูนค่ะ ผู้กำกับค่ะ รอนปล่อยเขาออกก่อนจะแนะนำผู้กำกับที่เดินตามหลังมาติดๆด้วยท่าทางดีดาสวัสดีครับคุณธีรวัฒน์ สวัสดีครับคุณปฏิวัติ ผมมีเรื่องจะคุยกับคุณก่อน เชิญทางนี้ครับ ธีรวัฒน์ทักทายตอบ ก่อนจะผายมือเชิญผู้กำกับไปนั่ง ธีรวัฒน์หันมาเจอเข้ากับพิมพ์ชนกและอาริสาที่กำลังมองมาที่เขาเหมือนกัน เขามองแวบเดียวก่อนจะเดินนำปฏิวัติออกไป อ้าว ริสา ตกใจนะเนี่ย ไม่คิดว่าจะเจอกันที่นี่ ผู้หญิงหน้าตาดีคนเมื่อครู่ที่กอดกับธีรวัฒน์เดินเข้ามาทักอาริสา พี่ดาไม่คิดว่าจะเจอเหมือนกันค่ะ อาริสาตอบแต่น้ำเสียงฟังดูไม่ยินดีเลยสักนิด ไม่เจอตั้งนาน ถูกส่งมาดัดนิสัยที่นี่เหรอจ๊ะ พิมพ์ชนกและอาริสาต่างตกใจในคำพูดของเธอ อาริสาแทบจะกระโจนเข้าไปขวัญหน้าเธอให้รู้แล้วรู้รอด แต่ก็ต้องอดทนเอาไว้ คงงั้นมั้งคะ โตขนาดนี้แล้วยังไม่เลิกนิสัยเด็กๆอีกเหรอจ๊ะ เธอว่าน้ำเสียงเอ็นดูแต่กลับแฝงไปด้วยถ้อยคำเหน็บแนม แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพี่ดาหรอคะ อาริสาตอบก่อนจะยิ้มให้อย่างใสซื่อบริสุทธิ์ แต่คนที่ได้ยินนั้นถึงกับสีหน้าเจือนลงทันที พี่ต้องไปล่ะ ไว้เจอกันใหม่ละกันนะ เธอว่าก่อนจะเดินออกไปทันที นึกว่าจะแน่ อาริสามองตามหลังไป ก่อนจะพูดออกมาอย่างหมั่นไส้ ใครเหรอ อาริสาหันมามองพิมพ์ชนกก่อนจะทำสีหน้าลำบากใจ พี่ดาค่ะ ไอรดาแฟนเก่าพี่ทีที่ริสาเคยเล่าให้พี่ฝนฟังไงคะ พิมพ์ชนกถึงกับเข้าใจขึ้นมาทันที พี่ฝนโอเคใช่ไหม โอเคสิทำไมจะไม่โอเค ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลย พิมพ์ชนกตอบด้วยความรู้สึกจริง ใช่เธอไม่เก็บเอาเรื่องแฟนเก่าแฟนใหม่มาคิดอยู่แล้วจะไม่เป็นได้ยังไงพี่ฝนไม่เห็นเมื่อคู่หรอ ที่กอดกันนั่นน่ะ ดูก็รู้ว่าจงใจทำให้พวกเราเห็นชัดๆเขาก็คงทักทายกันตามประสาเขานั่นแหละ พี่ฝนพูดได้ยังไงว่าทักทาย ช่างมันเถอะน่า พิมพ์ชนกตัดบทสนทนาก่อนจะดึงแขนของอาริสาให้ไปช่วยงานเธอต่อ อย่างน้อยๆมันก็ช่วยให้เธอเลิกพูดเรื่องไอรดาได้สักพักหนึ่ง การถ่ายทำโฆษณาเริ่มขึ้นในวันต่อมา พนักงานหลายคนจึงต้องไปเป็นลูกมือ ช่วยโน่นช่วยนี่ให้กับกองถ่าย ซึ่งแน่นอนว่าหนีไม่พ้นพิมพ์ชนกและอาริสาที่ช่วงนี้ก็ว่างๆไม่มีอะไรทำอยู่ด้วย คัด พักก่อนครับ นางแบบไปแต่งตัวเติมเมคอัพก่อน เสียงผู้กำกับสั่งผ่านโทรโข่งทุกคนจึงแยกย้ายกันไปพัก พิมพ์ชนก จึงเดินเอาน้ำมาให้ทุกคน เพราะเห็นว่าทำงานกลางแจ้งกันมาจนเหนื่อย น้ำค่ะคุณไอรดา พิมพ์ชนกวางแก้วลงบนโต๊ะเครื่องแป้งของเธอ ในระหว่างที่เธอกำลังเปลี่ยนต่างหูคู่ใหม่ รู้จักชื่อฉันด้วยเหรอ ค่ะ เห็นเธอสนิทสนมกับริสาดีนี่ ค่ะ ความสัมพันธ์กันแบบไหนหรอ พิมพ์ชนกมองเข้าไปในกระจกก็เห็นอารดามองเธอผ่านกระจกมาเหมือนกัน ทำไมเหรอคะ อารดายิ้มออกมา เธอไม่ใช่คนโง่ที่มองอะไรอะไรไม่ออก อย่างยายอาริสานี่หาเพื่อนคบยากจะตาย จะสนิทกับใครสักคนก็ยาก ซึ่งการที่เห็นพวกเธอสองคน ตัวติดกันขนาดนี้ ก็เดาไม่ยากว่า พิมพ์ชนก คงจะถูกไหว้วานให้ไปดูแลเธอ และแน่นอนว่า เธอเชื่อว่าธีรวัฒน์กับพิมพ์ชนก ต้องมีอะไรบางอย่างกันแน่ๆ เพราะวันนั้นเธอเห็นสายตาของธีรวัฒน์ที่มองไปยังพิมพ์ชนก มันไม่ใช่สายตาที่เย็นชาที่เขาใช้มองคนอื่นอย่างที่เคยเป็น เปล่านี่ พิมพ์ชนกได้แต่เดินออกมาด้วยความงงไม่เข้าใจว่าเธอเป็นอะไร ทำไมจู่ๆถึงมาถามความสัมพันธ์ของเธอและอาริสา ตกเย็นถึงเวลาเลิกงานของพิมพ์ชนกแล้ว แต่เธอยังต้องช่วยงานต่อ เพราะต้องเก็บของเก็บห้องทำความสะอาดห้องที่ทางกองถ่ายใช้ถ่ายทำโฆษณา กว่าจะเสร็จก็ปาไปเกือบสองทุ่มแล้ว ส่วนอาริสาเธอขอตัวกลับไปตั้งแต่ตอนบ่าย เพราะเจ้าตัวบอกว่ารู้สึกไม่ค่อยสบาย เรื่องถึงหูธีรวัฒน์เข้าเขาจึงสั่งให้เธอกลับบ้านไปพักผ่อนทันที วันนี้พิมพ์ชนกตัดสินใจว่าเธอจะกลับไปนอนที่อพาร์ตเมนต์ของตัวเอง เพราะเธอเข้าใจว่าช่วงนี้ธีรวัฒน์คงยุ่งมาก เธอไม่อยากไปรบกวนเขา ปี๊ดปี๊ด ระหว่างที่กำลังเดินออกมาจากโรงแรมนั่นเอง รถคันคุ้นเคยที่เธอนั่งอยู่เป็นประจำก็ขับตามหลังเธอมา พร้อมกับบีบแตรทัก จะไปไหน กลับห้องไงคะ ทำไมฉันโทรไปแล้วไม่รู้จักรับสาย แบตมือถือหมดค่ะ ขึ้นรถมา คุณที คืนนี้คุณทีกลับไปพักผ่อนเถอะค่ะ อย่าเอาฉันไปรบกวนคุณเปล่าๆเลย พิมพ์ชนกปฏิเสธเธอรู้ว่าเขาเหนื่อยเพราะสีหน้าเขามันบ่งบอกชัดเจน ขึ้นมา พิมพ์ชนกไม่รู้จะทำยังไงจึงได้จะยอมขึ้นรถไปกับเขาแต่โดยดี ขับมาได้สักพักความเหนื่อยล้าทั้งวันบวกกับแอร์เย็นๆในรถ ทำให้พิมพ์ชนกเผลอหลับไปโดยไม่รู้ตัว ธีรวัฒน์ก็หันมาเห็นก็ได้แต่อมยิ้ม คนดื้อ เขาพึมพำมาเบาก่อนจะขับรถออกไปจนถึงคอนโด ทั้งสองขึ้นไปบนห้องของเขา พิมพ์ชนกรีบอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ขึ้นเตียง พอหัวถึงหมอนเธอก็หลับลึกทันที ธีรวัฒน์เดินออกมาจากห้องน้ำ เห็นเธอหลับไปแล้ว จึงเดินมาสะกิดเธอเบาๆคุณ เขาเรียกแต่เธอไม่ขยับตัวแม้แต่นิดเดียว ผมยังไม่ได้คุยกับคุณเลยเรื่องเกี่ยวกับดา ธีรวัฒน์รออีกสักพักก็ไม่ได้ยินเสียงเธอตอบหรืองัวเงียแม้แต่น้อย เขายิ้มออกมาก่อนจะเดินไปขึ้นเตียงอีกข้าง แล้วปิดไฟลงนอนตามเธอทันที เธอคงจะเหนื่อยมากและเขาเองก็เหนื่อยมากเหมือนกัน เพราะงั้นคืนนี้ก็ขอหลับก่อนแล้วกัน วันนี้พิมพ์ชนกยืนเหม่อลอยอยู่ตรงหน้าฟอนต์ ในมือถือโทรศัพท์ของตัวเองแน่น แววตามองออกไปยังหน้าโรงแรมแต่ไม่ได้โฟกัสที่ใดเป็นหลัก เธอเหมือนคนที่จิตหลุดออกจากร่างก็ไม่ปาน ฝน เสียงเรียกจากพี่แพรว ทำให้เธอที่ดูจิตหลุดลอยถึงกับรู้สึกตัว คะ เป็นอะไรไม่สบายหรือเปล่า รุ่นพี่ที่ทำงานถามด้วยความเป็นห่วง เปล่าค่ะ พิมพ์ชนกตอบกลับก่อนจะยิ้มให้เป็นเชิงว่าเธอสบายดี แต่ถ้าไม่ไหวหรือไม่สบายก็ไปพักนะ ค่ะขอบคุณนะคะ ก่อนจะหันมาสนใจหน้าคอมพิวเตอร์เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งๆที่ในใจของเธอนั้นแทบจะอยู่ไม่สุข พิมพ์ชนกเอาแต่คิดถึงบทสนทนาของเธอกับประภาเมื่อคู่ ประภาบอกว่าทางบอร์ดบริหารเลื่อนการเดินทางของเธอกับผู้จัดการเข้ามา เพราะทางโรงแรมที่นู่นเขาต้องการตัวด่วน ดังนั้นทางโรงแรมจึงอนุญาตให้เธอยื่นใบลาออกได้ และมีผลทันที ซึ่งเธอมีเวลากลับไปอยู่กับครอบครัวอีกเพียงหนึ่งอาทิตย์เท่านั้น ก่อนจะต้องไปเริ่มงานที่เวียดนาม มันควรเป็นเรื่องน่ายินดี แต่ทำไมพิมพ์ชนกถึงกับรู้สึกเศร้า สองปีที่นี่ทำให้เธอคิดถึงและประทับใจมาก เธอต้องคิดถึงเพื่อนๆพนักงาน คิดถึงสถานที่ที่คุ้นเคย และเธอต้องคิดถึงเขามากแน่ๆ ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ที่เขาเข้ามามีผลต่อจิตใจของเธอมากขนาดนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำให้ เธอจำได้ทุกรายละเอียด จำได้ว่าหัวใจตัวเอง เต้นแรงขนาดไหน เวลาที่อยู่กับเขา ช่างรู้สึกใจหายแปลกๆ พิมพ์ชนกยอมรับกับตัวเองว่า เธอเป็นคนที่ปรับตัวเก่ง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เธอก็อยู่ได้ ไม่มีปัญหา แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เธอรู้สึกลังเลมากขนาดนี้ ปกติเธอตัดสินใจจะทำอะไร เธอก็ทำ โดยไม่ลังเลเลยสักนิด ถ้าเธอคิดว่ามันเป็นผลดี พี่ฝน เสียงอาริสาดังขึ้น เรียกให้สติเธอกลับมา หืม เป็นอะไร วันนี้ดูเหม่อลอยทั้งวันเลย อาริสาว่าเธอสังเกตมาทั้งวันแล้วว่าพิมพ์ชนกดูแปลกๆไป เธอชวนคุยก็ไม่คุย เธอถามก็ไม่ตอบ พอได้สติจึงค่อยมาถามว่าเธอพูดเรื่องอะไร เปล่า ไม่จริงอ่ะ วันนี้พี่ดูเหม่อลอยทั้งวันเลย เป็นอะไร ทะเลาะกับพี่ทีมาเหรอ เปล่า พี่จะไปทะเลาะกับคุณทีทำไมล่ะ นั่นไง สาเหตุ อาริสาพูดก่อนจะชี้นิ้วไปที่กลางสนามหญ้าที่มีไอรดายืนเกาะแขนของธีรวัตรอยู่ ทำไมอ่ะ พิมพ์ชนกมองไปตามก่อนจะหันมาถามอาริสาด้วยสีหน้างง ก็ดูสิ เกาะแขนกันขนาดนั้น คนไม่คิดอะไร เขาไม่ทำหรอกนะ คุณทีเขาไม่ใช่คนแบบนั้นหรอก พี่ทีน่ะไม่คิด แต่ผู้หญิงน่ะเขาคิด คนยิ่งเป็นแฟนเก่ากันด้วย พี่ไม่กลัวถ่านไฟเก่ามันคุอีกหรือไง อาริสาอธิบาย เธอระกลัวแทนพิมพ์ชนกเหลือเกิน ทั้งใสทั้งซื่อ จนไม่รู้เลยหรือว่า พวกเธอกำลังจะเป็นรักสามเศร้า พิมพ์ชนกหันไปมองทั้งสองที่ยืนอยู่กลางสนามหญ้า ก็จริง ที่การแสดงออกมาของไอรดานั้น ตรงไปตรงมาว่ายังชอบธีรวัตรอยู่ แต่กับธีรวัตรนั้น ดูไม่ได้สนใจในตัวของไอรดาเลยสักนิด ที่ทำไปเพราะเป็นเรื่องงานทั้งนั้น พิมพ์ชนกไม่ได้รู้สึกอะไร แต่เธอแค่พูดออกมาไม่ได้เท่านั้น ว่าเธอหึงหวงเขา เพราะสถานะของเธอกับธีรวัตรนั้น ไม่ได้เป็นอะไรกัน ถึงแม้จะมีความรู้สึกดีๆให้กัน แต่เธอก็ไม่อยากแสดงออกว่า เขาเป็นของเธอ เพราะกลัวว่าถ้าเธอแสดงความรู้สึกออกไปแล้ว เขาไม่ได้รู้สึกเช่นเดียวกันกับเธอ เธอจะทำยังไงล่ะ เธอแค่กลัวเขาจะปฏิเสธ นี่ไม่ใช่หรือที่ตั้งแต่เธอเกิดมาถึงไม่เคยคบใครเป็นแฟนเลย แม้จะเคยชอบ แต่เธอก็ไม่เคยบอกออกไป เพราะกลัวอย่างเดียว กลัวว่าเขาจะปฏิเสธ แล้วเธอจะต้องเสียใจ อาริสามองสายตาของพิมพ์ชนกก็เข้าใจ เธอจึงได้แต่เงียบเท่านั้น จะให้พูดมากกว่านี้ ก็กลัวจะทำให้พิมพ์ชนกลำบากใจเปล่าๆ สงสัยเธอต้องไปคุยกับธีรวัตรให้รู้เรื่องเสียแล้ว เลิกกองแล้ว ไอรดาจึงมาเปลี่ยนเสื้อผ้า โดยมีโอกาสอยู่ในห้องสองต่อสองกับพิมพ์ชนกอีกครั้ง เพราะเหมือนเธอจะมารอเก็บของและทำความสะอาดห้องเหมือนทุกๆวัน เธอทำงานที่นี่มานานเท่าไหร่แล้ว จู่ๆไอรดาก็เอ่ยขึ้น พิมพ์ชนกที่กำลังเก็บเสื้อผ้าที่ใช้ในการถ่ายทำโฆษณา จึงหันมามอง ถามฉันเหรอคะ อยู่กันสองคน ไม่ถามเธอแล้ว จะให้ไปถามใคร ฉันทำงานที่นี่มาสองปีแล้วค่ะ แล้วเธอคิดว่าเธอรู้จักกับทีดีขนาดไหน คะ พิมพ์ชนกไม่เข้าใจในคำถามของไอรดา ไอรดาที่กำลังรบเครื่องสำอางอยู่ จึงหันมามองพิมพ์ชนกด้วยสีหน้าจริงจัง เธอลุกขึ้นแล้วเดินมาหาพิมพ์ชนก ฉันรู้จักทีมาก่อน เราคบกันมาถึงสี่ปีด้วยกัน เธอคิดว่าสี่ปีกับไม่กี่เดือน ใครมันจะแนบแน่นกว่ากัน พิมพ์ชนกถึงกับเข้าใจว่าไอรดาต้องการจะสื่อถึงเรื่องอะไร ที่แท้ก็อยากจะข่มเธอนั่นเอง ไอรดาจ้องพิมพ์ชนกอย่างคนเหนือกว่า ภาพที่พิมพ์ชนกขึ้นรถกลับไปกับธีรวัฒน์นั้น มันชัดเจนว่าระหว่างคนทั้งสองต้องมีเรื่องเหนือกว่าคำว่าหัวหน้ากับลูกน้องแน่ๆ เพราะธีรวัฒน์ไม่มีนิสัยรับพนักงานระดับร่างแบบเธอขึ้นรถง่ายๆแน่ ไม่ใช่นิสัยของเขา ค่ะ ค่ะแค่นี้เหรอ ไอรดาสีหน้าไม่พอใจในคำตอบส่งๆของเธอ แล้วคุณไอรดาต้องการคำตอบแบบไหนจากดิฉันหรอคะ พิมพ์ชนกถามกลับ เธอก็ตอบตามมารยาท ทำไมไอรดาต้องทำสีหน้าไม่พอใจด้วย เธอก็รู้ว่าฉันกับทีเราคบกันมาก่อน ค่ะ แต่คุณกับคุณทีก็เลิกกันแล้วนี่ค่ะ ใช่ เราเลิกกันแล้ว แต่ก็ไม่แน่ว่าเราจะกลับมาคบกันอีกไม่ได้ เพราะฉะนั้นฉันจะบอกอะไรให้เธอเอาไว้อย่างหนึ่งนะ ทีเขาไม่สนผู้หญิงแบบเธอหรอก ที่เขาคบกับเธอมันก็แค่คั่นเวลาเท่านั้น เพราะอะไร เธอรู้ไหม เพราะเธอกับเขามันคนละระดับกันไงล่ะ คนอย่างเธอไม่เหมาะกับเขาหรอกนะ โดยการวัดจากตรงไหนล่ะคะ เงินทอง ฐานะทางสังคมน่ะหรอคะ ที่คุณคิดว่าเหมาะสม พิมพ์ชนกสุดทน เธอเกลียดคนที่วัดค่าด้วยสิ่งเหล่านี้มาก เกิดมาฐานะทางการเงิน สังคมมันต่างกัน แล้วอย่างไร ยังไงก็คนเหมือนกันไม่ใช่หรือ ใช่ เพราะฉะนั้น พ่อเธอดา ไอรดายังทันพูดไม่จบ ก็มีเสียงหนึ่งแทรกขึ้นมา ทำให้ทั้งสองหันไปมองคนที่กำลังก้าวเข้ามาในห้องพร้อมกัน ไอรดาดูตกใจนิดหน่อย เมื่อเห็นว่าเขาเป็นใคร ที่ ธีรวัฒน์เดินเข้ามากุมมือพิมพ์ชนก ก่อนจะดึงเธอเข้ามาชิด ราวกับว่าเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ เขาหันไปมองไอรดาที่กำลังยืนอึ้งอยู่ คุณบอกว่าคุณรู้จักผมดี เพราะเราคบกันมานาน งั้นคุณน่าจะรู้ว่าผมไม่เคยคบผู้หญิงเล่นๆ และผมไม่เคยคิดจะกลับไปคบกับคุณอีก คุณอย่าพยายามอีกเลย ที่ผมทำไปเพราะเป็นเรื่องงาน ผมว่าคุณควรจะแยกแยะออกนะ ธีรวัฒน์พูดจบ ก็เดินพาพิมพ์ชนกออกจากห้องแต่งตัว ทิ้งให้ไอรดา ยืนอึ้ง พูดอะไรไม่ออกอยู่ตรงนั้น เป็นนานสองนาน ไอรดากำมือแน่นด้วยความเจ็บใจ งั้นก็อย่าหวังเลย ว่าจะได้รักกันอย่างสงบสุข ธีรวัฒน์เดินพาพิมพ์ชนกออกมาจนพ้นห้องแล้ว เขาจึงหยุดเดินแล้วหันมามองเธอด้วยสีหน้ากังวล ดาเขาบอกอะไรกับคุณบ้าง ฉันว่าคุณทีน่าจะได้ยินหมดแล้วนี่คะ ยิ้มทำไม ก็นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นคุณทีทำหน้าร้อนรนแบบนี้ พูดแล้วก็อดขำไม่ได้ พิมพ์ชนกจึงหัวเราะออกมา ตลกมากหรือไง ธีรวัฒน์ถามด้วยความไม่พอใจ ค่ะ พิมพ์ชนกตอบก่อนจะยิ้มออกมา แต่พอเห็นว่าเขาไม่ได้ตลกกับเธอ เธอจึงหุบยิ้ม ผมไม่อยากให้คุณคิดมาก อย่าเอาคำที่ดาบอกมาใส่ใจเลยนะ ค่ะ ฉันรู้ว่าคุณทีไม่ใช่คนแบบนั้น พิมพ์ชนกตอบก่อนจะยิ้มให้เขา งั้นกลับกันเถอะ เขาว่าก่อนจะดึงมือเธอให้ตามมา แต่พิมพ์ชนกก็รั้งเอาไว้ก่อน คืนนี้ฉันขอกลับไปนอนที่อพาร์ตเมนต์นะคะ ความจริงเธอตั้งใจจะไปพิมพ์ใบลาออกแต่กลัวว่าถ้าไปกับเขาเธอคงไม่ได้พิมพ์ใบลาออกแน่ๆทำไม ฉันไม่ได้น้อยใจเรื่องเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าไปนอนกับคุณทีหลายคืนแล้ว ฉันต้องกลับไปทำความสะอาดอพาร์ตเมนต์บ้าง เดี๋ยวมันก็ขึ้นใยแมงมุมหมดหรอกค่ะ งั้นฉันไปด้วย ธีรวัฒน์ท่าทีไม่ยอมให้เธอไปนอนคนเดียว ไม่ได้ค่ะคุณทีกลับไปนอนที่คอนโดเถอะนะคะ จะได้สบายนะคะ อย่าไปอัดกับฉันที่ห้องเล็กๆนั่นเลย ไม่ได้ พิมพ์ชนกยืนต่อรองกับธีรวัฒน์อยู่นานสองนานกว่าเขาจะยอมให้เธอไปนอนที่ห้องของเธอเสียที ความจริงแล้วเธอต้องขอบคุณสายโทรศัพท์ที่โทรเข้ามาแทรกจังหวะ ที่เธอกำลังยืนต่อรองกับเขาอยู่ เพราะว่าพรุ่งนี้ ธีรวัฒน์มีประชุมเร่งด่วนแต่เช้า เขาจึงต้องกลับไปเตรียมเอกสารหัวข้อประชุมที่ห้องทำงานของเขา และดูท่าว่าอาจจะยาวยันเช้าแน่ๆ พิมพ์ชนกรู้เข้าจึงขอตัวกลับก่อน ซึ่งเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเธอด้วย เช้านี้พิมพ์ชนกเอาจดหมายลาออกมายื่นให้ประภาแต่เช้า ซึ่งประภาบอกว่าเธอสามารถไม่มาทำงานแล้วก็ได้ ให้รีบไปบอกลาเพื่อนๆเสีย และกลับไปใช้เวลาอีกหนึ่งอาทิตย์กับครอบครัวให้เพียงพอ พิมพ์ชนกเดินเข้าไปในห้องทำงานของเขา เห็นกองเอกสารเต็มโต๊ะ ส่วนเจ้าของห้องก็นอนอยู่บนโซฟา ท่าทางไม่ค่อยสบายตัวนัก เธอเดินเข้ามาเก็บเอกสารของเขาให้เป็นที่เป็นทาง ก่อนจะดูนาฬิกาที่บอกเวลาว่าแปดโมงแล้ว ยังไม่ถึงเวลาประชุม เธอจึงเดินมาหาเขาแล้วหยิบเสื้อของเขา มาห่มเขาเอาไว้ พิมพ์ชนกนั่งลงข้างๆเขา ก่อนจะใช้โอกาสที่เขากำลังหลับนี้ จ้องหน้าเขาให้พอ ก่อนที่เธอจะไม่มีโอกาสได้ทำแบบนี้อีก มือน้อยๆของเธอยกขึ้นมาแตะคิ้วของเขาเบาๆ ก่อนจะลูบไปตามสันคิ้วนั้น เปลือกตาของเขายังคงปิดสนิท เธอจึงเลื่อนนิ้วลงมาที่สันจมูก ลงมาเรื่อยๆจนถึงปลายจมูก ใบหน้าสวรรค์สร้างของเขายังคงทำให้เธอถูกสะกดทุกครั้งที่ได้มอง พิมพ์ชนกยิ้มออกมาเล็กๆในใจพันคิดว่า เธอจะคิดถึงเขามากแค่ไหนนะ ธีรวัฒน์ลืมตาขึ้นก่อนจะยิ้มบางๆให้กับพิมพ์ชนก เขากุมมือที่แตะปลายจมูกของเขาอยู่หลวมๆตื่นแล้วหรอคะ เขาจึงพยักหน้าเบาๆ แววตางัวเงียไม่หายง่วง จะนอนต่ออีกนิดไหมคะ ตอนนี้เพิ่งจะแปดโมงเอง ธีรวัฒน์พยักหน้าแต่ตัวกลับลุกขึ้นนั่งแทน เขาตบเบาะโซฟาข้างๆเขา เป็นสัญญาณให้เธอมานั่ง พิมพ์ชนกงงแต่ก็ยอมลุกขึ้นมานั่งข้างๆเขา ธีรวัฒน์ยิ้ม ก่อนจะเอนตัวลงมาซบตรงไหล่ของเธอทันที คุณที พิมพ์ชนกตกใจแต่ก็ไม่กล้าขยับหนี สบายจัง เขาบอกเบาๆ ก่อนจะซุกเข้ามาอีก พิมพ์ชนกได้แต่ยิ้มออกมาด้วยความเอ็นดู ก่อนจะยกมือขึ้นมาลูบไหล่ของเขาเบาๆเหมือนกำลังกล่อมเด็ก คิดถึงเมื่อก่อนที่น้องสาวของเธอมักจะมานอนในอ้อมกอดของเธอเสมอราวกับว่าเธอเป็นแม่แท้ๆเสียเอง จริงอ่ะทำไมกระทันหันจังเลย สุคนธาอุทานออกมาด้วยความตกใจ เมื่อทราบข่าวจากเพื่อนว่าจะต้องไปเร็วกว่ากำหนด คุณประภาเพิ่งบอกฉันเมื่อไม่กี่วันก่อนเองอะ ทำไมมันเร็วจังตั้งตัวไม่ทันเลยอะแก แอนนี่ว่าพร้อมกับเพื่อนๆพนักงานอีกหลายคน ที่พยักหน้าเห็นด้วย ฉันก็ตกใจเหมือนกัน แต่ก็นั่นล่ะแกช่างมันเถอะแกไปแล้วแกก็อย่าลืมติดต่อมาหาพวกเราบ้างนะแก สุคนธาพูดพร้อมกับน้ำตาที่รื้นออกมา แน่นอนอยู่แล้ว พิมพ์ชนกดึงเพื่อนสนิทเข้ามาก่อน ก่อนที่แอนนี่จะเข้ามากอดด้วยอีกคน น้องฝนไปแล้วอย่าลืมพวกพี่ล่ะ พนักงานที่ยืนล้อมเธออยู่บอก ค่ะ พี่ๆก็อย่าลืมฝนนะคะไม่งั้นฝนโกรธแน่ พิมพ์ชนกตัดสินใจที่จะไม่บอกธีรวัฒน์ว่าเธอไปทำงานที่เวียดนาม เพราะคิดว่าเขาน่าจะรู้อยู่แล้วแต่ไม่อยากจะพูด ไหนๆเขาก็อยู่ในทีมผู้บริหารที่ลงมติให้เธอไปอยู่แล้วก็อย่าพูดเลยดีกว่า ดังนั้นจึงตัดสินใจขนของออกจากอพาร์ตเมนต์ โชคดีที่เธอแจ้งไว้ก่อนล่วงหน้าว่าเธอจะออกจึงไม่โดนหักเงินค่ามัดจำไป พิมพ์ชนกมานั่งรอขึ้นเครื่องบินแต่ก็ดันนึกเรื่องหนึ่งออก เธอจึงกดโทรศัพท์ไปหาใครคนหนึ่ง ฮัลโหล ริสาพี่ฝนเองนะ ค่ะมีอะไรหรือเปล่าคะ อาริสาน้ำเสียงยังงัวเงียไม่ตื่นดี พี่จะโทรมาลา พี่ลาออกจากโรงแรมแล้ว เดี๋ยวคุณทีคงหาคนใหม่มาดูแลริสาแทนพี่แล้วน่ะ ค่ะ งั้นพี่โทรมาบอกแค่นี้แหละนะ พี่จะขึ้นเครื่องแล้วล่ะ พิมพ์ชนกบอกก่อนจะกดวางสาย อย่างน้อยๆเธอก็ได้บอกลาเพื่อนและน้องสาว คนที่คอยสร้างความสุขให้เธอแล้ว พิมพ์ชนกลากกระเป๋าเดินทางของตัวเองไปที่เคาน์เตอร์ทันทีเพื่อจะเอาตั๋วเครื่องบินให้พนักงาน จะได้ทำการโหลดกระเป๋าได้ พิมพ์ชนกหันมามองรอบๆสนามบิน ที่ผู้คนต่างครึกครื้น ไม่แน่ในหมู่นักเดินทางนี้อาจจะมีแขกของโรงแรมกำลังรอให้รถทางโรงแรมมารับอยู่ก็ได้ เธอถอนหายใจออกมาอย่างใจหาย